หนึ่งวัน นะครับ ผม standard ไว้งี้ก่อนแล้วกัน รหัสสินค้านะครับรหัสสินค้าก็เดี๋ยวผมสมมั่วไปก่อน date ขีด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งอ่า น้ำหนัก ผมเว้นว่างไว้เพราะไม่รู้น้ำหนักที่แน่นอนอ่าไม่ได้ไม่ได้ราคาขาย อ่าแปดร้อยห้าอ่าเดี๋ยวแปดร้อยเจ็ดสิบนี่ นะครับ ราคาปกติ มีเลือกคุณสมบัติย่อยเหรอ ขนาดอ่าขนาดมีขนาดให้ใส่ด้วย อ๋อ สีเหรอ เดี๋ยวไปแจ้งรายละเอียดในนั่นแล้วกัน มันจะดูย่อยเกินไปการเลือกรูปหนึ่งสิบรูป ของ Weloveshopping เดี๋ยวผมจะเอามาแค่สองรูป นะครับสองรูป อ่าเดี๋ยวนะ อัปโหลดแล้วกัน อัปโหลด default album อืม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ รอครับ อ่ะผมลองบันทึกดู แท็ก ใส่ keyword นะครับ ตรงนี้ คั่น ด้วย คอมมา อา ปึ๊บ อันนี้เป็นส่วนของลิงก์นะครับ ก็ตรงนี้คำอธิบายนะครับเราก็สามารถแก้ไขอธิบายได้ อันนี้คงต้องทำเพิ่มนิดนึง นะครับ ก็ เอาไว้อย่างเท่านี้นะครับแล้วก็กด stop นะครับปุ่มบันทึกนี้คือเอาไว้ให้กดอีกทีหนึ่ง รอรอให้ทุกอย่าง confirm ก่อน ผมก็จะ rename อ่า พิมพ์ภาษาไทยเลยหลังบ้าน we love นะครับ เดี๋ยวนะ เพิ่ม สินค้า ปึ๊บอ่า ทีนี้ สิ่งที่ผมมีตอนนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ <coughs> การดึงข้อมูลของ ของเว็บ Asia Street Fashion เดิมนะครับที่ใช้บริการเทพช็อปอยู่ อันดับแรกคือ มีหัวข้อสินค้านะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าจะเกินแปดสิบคำแน่นอน นะครับ เท่าที่ดูนะ เกินหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย ถ้าเกินกรณีเกินเงี้ยเดี๋ยวผมจะตัดคำบางคำที่ไม่จำเป็นออกถ้ากรณีถ้าผมค้นหาเจอนะ นี่สองรายละเอียดสินค้าตัวนี้น่าจะเกิน จากที่กำหนดแน่นอน แต่ไม่เป็นไรนี่คือกรอกให้ละเอียดไป นะครับส่วนชุดชุดหมวดหมู่เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปแก้อีกทีนี่คือเอาทีละหมวดหมู่ ที่ผมกะไว้นะ รหัสสินค้าผมมีมารหัสสินค้าผมมีมา รูป รู้สึกว่าจะดึงไว้ห้ารูป จะเอามาใช้แค่สามอ่าสองรูปแล้วกัน นะครับ แท็กผมมีมาแล้ว ตรงคำบรรยายนี้อาจจะต้อง ตัดคำบางคำออก นะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง นะครับโอเคเราไปดูข้อมูลที่ผมเคยเขียนเอาไว้ ส่วนนี้คือส่วนของการข้อมูลที่ผมสำหรับเอาไว้ดึงข้อมูลนะครับ เดี๋ยวไปดู ชุดอื่น ไทย Second Hand ครับ เป็นในส่วนของ We Love นะครับ วิดีโอตัวนี้ผมบางบางบางจุดผมต้องตัดไปนะ ผมต้องตัดทิ้งเพราะว่า มันจะยาวเกินไปบางส่วนนะครับ ผมเพิ่มไปเลยปุ๊บชุดที่ผมเคยทำไว้แล้ว นะครับ อันนี้คือชุดที่ อันนี้คือชุดในส่วนของการโหลดข้อมูลนะ นะครับ ถ้าใครที่ดูในส่วน อีบุ๊กเนี่ยผมจะใช้ในส่วนของไฟล์ extract ข้อมูลที่ได้จาก หน้าเว็บเดิมเนี่ย นะครับที่การดึงได้จากการดึง extract ค่าของไฟล์เดิมเนี่ยชื่อว่า shop สอง dot csv นะครับ ทีนี้ ผมจะอันนี้คือในส่วนของพอเขาโหลดหน้าเว็บเสร็จแล้วเขาจะเพิ่ม Open Tab สอง ขึ้นมา แล้วก็โหลด Data นะครับ แล้วก็ go to ในส่วนของ admin ของ Asia Street Fashion ที่อยู่ในส่วนของ WeLove นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะ ผมจะให้เขา ผมจะให้เขารอเวลานะหลังจากเขาแอดมินผมจะให้เขารอเวลาประมาณห้าวินะครับเพื่อให้ทุกอย่างโหลดจริงๆเขาระบบเขารออยู่แล้วเราหกสิบ นะครับหกสิบแล้วก็ step อีกห้า ห้า ห้าวินะครับ พอเขาโหลดเสร็จผมให้เขารออีกห้าวิ นะครับ ทีนี้ผมจะให้กดส่วนของปุ่มเพิ่มสินค้า รออีกสองวิเพราะว่ามันเป็นส่วนของ jQuery บางส่วนนะครับเป็น Ajax แล้วก็ ในส่วนของชื่อสินค้าทีนี้พอชื่อสินค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูก่อนว่า shop สองนะฮะ shop สองที่ว่าเนี่ย มี เนื้อหาอะไรยังไงบ้าง ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันเพราะผมทำไปแล้วผมก็ พูดตรงก็ลืมนะครับลืม shop สอง ครับ เปิดขึ้นมา คอลัมน์แรกเป็นราคาคอลัมน์ที่สองเป็น title คอลัมน์ที่สามเป็นรหัสสินค้านะครับอ่ะเราไปดูกัน คอลัมน์แรกนะฮะอันนี้คือคอหนึ่ง ผมก็เพิ่มเข้าไป คอหนึ่ง นะครับ ต่อมาเป็นรายละเอียดสินรายละเอียดสินค้าอันนี้ขอขั้นเดี๋ยวคุณไปติดตามในส่วนของ อีกอีกคลิปหนึ่งนะ